สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้ง Channel นะคะ มื้อนี้กับมีส่งหมูอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้จัดส่งหมูอ่าเป็นหมูแม่พันธุ์นะคะสองตัวตั้งท้องแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวผักบุ้งสิพาพี่น้องนะคะ ไปเบิงบรรยากาศการต้อนหมูเขากรงนะคะ แล้วก็สิพาไปอ่าย้ายน้องไปไว้บ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มาเข้ามาลูก มาลูกมา ไปอยู่บ้านใหม่กันนะคะสองตัว ใครจะมาเข้ามาเลยลูก มาเลยครับ ไม่อยากไปอยู่บ้านใหม่กันเหรอ ตาเนี่ยเขาจะอิ่มก่อนนะ วิถีคนเลี้ยงหมู <laughs> มามาเข้ามาลูกเข้ามา เนี่ยเข้าไปแล้วหนึ่ง ตาลเอาไปซื้อปากมันพอดี นี่ปากทางเขาอีกอันนึง หลอดมันเข้ามา ปล่อยเหรอคะ
คุณมอยไปเรียนมาเลย ก็จะไปเรียนมาเลย ก็ยังบอกเขาเนาะ เอาใครไปรอนไป ดูขนาดไง ว่างว่างใครก่อนไอ้ไอ้คุณหมอว่างใครมุมนี่ก่อนบอก มันเล่นดินแล้ววะ โอ้มันเตะถังมาเลยวะ
เฮ็ดทางความ
เรียกย้อนไปเออ เรียกเขากองน้ำบัน ย้อนไปเรื่อยมันก็ไปเออเออมันแย่งเขาไปเรื่อย ย้อนไหมย้อนไหมย้อนไหมย้อนไปเรื่อย เออ รวดไหม
สองตัวเด้ อีกตัวนั้นเขาจะเอาใช้แบบไหน
ห้อง อ้อน นี่จะตักบ่
แนวตักนี่ เอาเอาแนวกันนี่ไว้
กันมุมหนึ่งเนาะ
มันจะเข้าบ่
เห็นไหม
ในเขา
บ่อันปล่อยตัวนี้อีกมันจะบ่เข้าอีกเด้อบัดทีนี้
เขาเขา
เออเออไปไปก่อน เยอะ
เอาเอาความกันเทศก่อน
อืม ระวังนะขาหางทุ่งเจ้า เจ้าพี่เจ้าไม่ต้องพี่เจ้าไม่ต้องพี่ เจ้าไม่ต้องพี่เจ้า
อ่ะใครใครใคร หนีแล้วบัดทีนี้
ใครเงี้ยเห็นมากคนใจเจ้าคนใครเงี้ย ฉลาดไม่แน่หน่อยนะ แม่หน่อยมันฉลาดวะ
มึงเอาอยู่บ่
เอาอยู่
ให้มันเลย
เอาไปเอาไว้เทียบไว้ข้าง มันสิมักแล่นไปหันนะ
เอา มันบ่ล่ม อืม เอาเอาที่ละ
ต้องกันไว้นะ
เอาใครเนี่ย
เอามา นี่นี่เงี้ย มันหลอกหลอกเรา ไปตามไปตาม ไปมาแล้วกันไปมาก่อน ไปไหมยังไงเอา ยังไป ยังไป จะไปเคาะใครไว้เนี่ยในกลุ่มไปยังไงสักสองสามหน่วยเลย เคาะไว้ทนาเลย
ฮะ อย่าได้
นี่เขาไปเองดอก เขาไปกัน คนฉลาดเฉยของมัน มันจะลอยค่อยเข้าไปหรอก ได้แล้ว นี่คือ มันเข้าไปเลย นี่ฉลาดนี่ เองที่ว่าคือหรอกมันฉลาดแล้ว ฉลาดแล้ว
ใครย้อนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแหม่ที่รัก
มันเข้าคอกปะ เคยจับไงวะ เข้าคอกหน่อยไหม กัน กันเอาเข้าคอกหน่อยดีกว่า นั่นน่ะ มันมาเปิดกรงไว้เท่านี้แล่นยัดคอ
เอาเท้าเลยหนึ่งสองสามเลย
Mission complete แล้วเหรอคะ <laughs> โอเค ไปอยู่บ้านใหม่เด้อลูกเด้อ ท้องย่อนแล้ว
โอ้ฉลาดแค่นี้ เอาบ่
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ทบเอง เออไม่ง่ายเออทบ เห็นไหม
เพื่อนๆก็กำลังกินอาหารนะคะ
เป็นไงมันทำอะไรไม่แห้งเขาเนาะยาวเนาะ ไอ้เหี้ย
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
ไปเลยไปเลย
นี่ไข่หน่วยหนึ่งไหนย่า ถ้าได้แตกได้น่ะ
อีน้อยฉลาดแท้วะ
ท้องย่อนเราตัวนี้
อืม ฉลาดแท้วะอีน้อยวะ มองพี่ชื่อ ไปว่าเจ้า ว่าจะมาหรอ แก่เจ้าไปเจอไปแก่ ไอ้มันไปไหนหมด ช่วงนั้นถ้ามันเดียวๆเขายังเรียกเขาหน่อย ยกยกเลย ให้มันอาละวาดก่อนนะบ่
วายไปอยู่บ้านใหม่นะลูก อุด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 
นะ
จับหมูเมื่อยปะคะ
เหนื่อยอยู่ครับ
mission complete อยู่ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> หมดไข่ไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
โอเค
หมดไข่สองแผงค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปส่งหมูนะคะ
ไม่ลูกหลานนั่งยังฉันวะ
ช่างว่าเพิ่นบ่ย่านตกเด้
เฮ้ยน้อยยังสั่นดิ เอาไว้ออกมากินอ้อยเลย แม่เขาจะปลูกดีเนาะ ปลูกพืชบำรุงนาดินมั้ง ก็หมูงามเลย ต้องใช้มาหอดบ่ตรง ไม่ตำรวจ
ฮอด ไอ้น้ำบาดาล
พลังงานแสงอาทิตย์สมุน
ทางเขาหน้าบรรยากาศดีบ่คะ
ดีมากเลยครับ
โอ้ ทำเล่ดีเถอะว่าคุณตาล
ไม่ดี
ออกมาก็กินหญ้าหมูหมูนี่ผักบุ้งนี่เห็นบ่
โอ้ยมันสิอยู่กินอยู่แล้ว
<laughs> มันสิบ่หนีติติ
โอ้เฮ็ดดีอย่างเดียวอะ
โอ้
ยังบอกคอกมันน่ะ
เนี่ย
ยังบอก
เป็นระดับสัตว์
มองใจจีวะ เป็นหินดานตัวข้างล่างนะ
ไฟไม่
เดินหน้าถอยมาเนาะ
เอาเข้าบ้านก่อน บ้านก่อนก่อน เอาไปคิดกัน
ตัวนี้มันจะออกก่อน
ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยน้อย
เอียงมาทางไทย
พอไปพอคืนกิน เอามาก่อนน้ำ ไป
นะเป็นเรื่องนี้
ดีอยู่ตัน
ค่ะ
สองชั้นอยู่
ย้ายบ้านใหม่นะลูกนะ
เอาเห็ดสองชั้นอยู่ครับ
เดี๋ยวมีไปเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาจานโซเทิร์กมาอีกอยู่
ทิ้งก่อนนะ
เดี๋ยวไม่ตามแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวละ
เออ
มีผู้หัน
ไม่ไม่หมุนดอกไม่หมุนดอก มันหมุนเองเออ
อวยอวยครับว่าอวยไหม เกาะให้หัวน
มันกำลังกวย
อวยอวย ครับแล้ว
สูดได้หนิ
ต้องทำไมต้องผิวแต่ มัดผิวด้วย
เอาไป ไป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 
ไป
ลูกตานี่
อย่างนี้
มันมันกลับก่อน ไปไป นี่นี่นี่มันกำลังกลับมันกลับลำหรอก กำลังกลับลำเออกำลังกลับ
ดันตาหลัง
ในการหลังขึ้นแล้ว
อันนี้ว่าปกนี่นะ มีตอกลานมัน เดี๋ยว
กลับกลับ
ไปจับเนื้อแล้วเสียง
บ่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 เย็นเย็นบ่มันตุปักไปเลย
ทำพั่วเดียวเลย
ละเอียดมันแง่มัน กลับลำอยู่มันเคยกลับลำอยู่ ไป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  กลับลำลงกลับลำลง
ทำไม
ลงนั่นมั้ง
มันตามขาหลังมันจะบ่ถอยเลย
ไปไปไป ไปไป ไปไปไป
มาอวยหัว
เออไปอยู่ เออไปไป
โอเค
มาตัวเขาไปไหมแล้วครับตัวนี้ครับ
อยู่บ้านใหม่นะลูก
สู่คนเลยได้หรอ
โอ้ยคำทำให้คุณเด้อ
ธรรมดาเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ครับพอครับ
พักเกษตรมาลอยมันอยู่สักวันครับ
นี่นะครับแล้วก็เศษพักมาเลยพ่อ
คำทำคุณแล้ว
ต่อหัวนะครับถอดเพราะมัน ต้องเสือ
มันอยู่ ของแท้ละบานนี้
ลูกปลาหลับสุบรรณ
นี่แล้วจะเป็นเดือนละบานนี้ ได้ลงทงสาเพิ่นแล้วบานนี้
นี่เพราะว่าปลาลอยของแท้เลย
คิดไว้ดีๆเราเด้อ
ครับ เดี๋ยวคือเราจะเบิ่งตัวเถิกอยู่
ครับเบิ้งในเพจก็ได้น้องไอ หมูป่าตอต้นตาลน่ะ มันเอาลงเรื่อยๆอยู่
ฟาร์มอยู่ไสเนี่ยครับ
อยู่บ้านห้วยบง ห้วยบง ภูสีทองนี่แหละ
ถ่ายรูปเอาเสียดายมันสี
คุณมาอ่อนปะเนี่ย เขาเรียนดูเรียนทางไกลดู
เนี่ยตัวนี้มันสีออกลูก ไปเข้ามา ไปกลับก่อนพ่อเลย
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พ่อสวัสดีจ้า
ครับครับ
หนึ่งแปดสองหนึ่งจ้ะ
แต่มันนี่ข้าวปัด
ต้นตาล
ต้นตาลมิวสิก
ต้นตาล
อันนี้ก็เดี๋ยวตั้งแต่เดี๋ยวต้นตาลให้กันแล้ววะ
จ้ะ
โอ้ยอยากแข่งกันเด้อบานนี่
<laughs> กลับเลยนะคะพ่อ
ครับ
จ้ะ
ต้นขามือ ขอบคุณครับ
จ้า
เงินรับคุณเด้อเงิน
ค่ะ
เรื่องไหนเราบอกกันเนาะ
สำหรับมื้อนี้กะภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะคะส่งหมูเรียบร้อยเป็นหมูแม่พันธุ์สองตัวนะคะ พร้อมคลอดนะคะท้องใหญ่แล้วค่ะพี่น้องคะตัวน้อยๆน่ะคาดว่าน่าจะคลอดบ่เกินสิ้นเดือนนี้หรอกค่ะเพราะว่าท้องเริ่มเริ่มย่อนหลาแล้วนะคะ
ต้นตาลลงไปหมู่ขึ้นได้ป่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลงมาได้ขนาดนั้น
สวัสดีหน่อยค่ะ
หลังลงมาได้เลยมันข่อยบวกข้างมั้ง
ครับ
บ๊ายบาย
ไปเลยแบบ
เดี๋ยว จอดในโฮม ดีจ้าหมูหลาย